ห้ามือพระกาฬขับรถไล่ล่าผู้ใหญ่บ้านคนดังหัวคะแนนใหญ่แห่งเมืองฉะเชิงเทราก่อนจะใช้ทั้ง เอ็ม สิบหก และอากาถล่มเข้าใส่รถหูดับตับไหม้จนรถพรุนไปทั้งคันคนขับและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่นั่งอยู่ด้านหน้าเสียชีวิตคาที่ผู้ใหญ่บ้านคนดังเป้าสังหารใจเด็ดขวาปืนลูกซองห้านัดกระโดดลงจากรถไปยืนซดกับเหล่าร้ายก่อนจะยิงคนร้ายคว่ำเข้าเมาไปหนึ่งแต่ท้ายที่สุดก็ถูกเหล่าร้ายด่าหน้าระดมยิงเข้าใส่จนร่างพรุนเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน เรื่องราวตำนานคดีดัง ห้าพระการถล่มโหดผู้ใหญ่บ้านหัวคะแนนใหญ่สามศพท่าตะเกียบจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ร้อยตำรวจโทเฉลิมฉัตรนาคเสนร้อยเวรสภอ.สนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรารับแจ้งเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามยิงถล่มฆ่าสามศพบนทางเปลี่ยวสายสนามชัยเขตท่าตะเกียบบริเวณบ้านลาดกระถิงหมู่สิบสองตำบลลาดกระถิงอำเภอสนามชัยเขตโดยพบว่าผู้ถูกยิงเสียชีวิตนั้นเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและคนขับรถ หลังรับแจ้งเหตุร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยจึงรีบรายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นต่อมาจึงพร้อมด้วยพลตำรวจตรีบวรศิริมาจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราพันตำรวจเอกยงยุทธขอนดอกผู้กำกับการสภ.สนามชัยเขตพร้อมเจ้าหน้าที่และนายประเสริฐเปรมปรีชานายอำเภอสนามชัยเขตรวมทั้งนายแพทย์สันสำริดมโนพรนายแพทย์โรงพยาบาลสนามชัยเขตรุดไปยังที่เกิดเหตุพบว่าบริเวณที่เกิดเหตุนั้นเป็นถนนจากอำเภอสนามชัยเขตมุ่งหน้าไปยังตำบลท่าตะเกียบและเป็นทางเปลี่ยวโดยมีชาวบ้านที่ทราบเหตุพากันมามุงดูอยู่เป็นจำนวนมากก่อนที่เจ้าหน้าที่จะกันชาวบ้านออกมาแล้วเข้าตรวจสอบพบที่เกิดเหตุนั้นมีรถยนต์โตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์สีบรอนซ์ป้ายแดงทะเบียนกไก่ขีดศูนย์สามสองห้าชลบุรีตกจากถนนจนด้านขวาไปจอดอยู่ข้างกองดินลูกรังมีรอยกระสุนปืนถูกยิงจนปุพรุนไปทั่วทั้งคันรถกระจกแตกละเอียดรอบคันรถภายในที่นั่งคนขับและเบาะติดที่นั่งคนขับพบศพถูกยิงเสียชีวิตคาที่สองศพและห่างจากรถที่ถูกยิงจนพรุนไปราวๆเมตรเศษตรงโคนต้นมะม่วงขนาดต้นเท่าขาซึ่งกระสุนทะลุเต็มทั้งลำต้นนั้นพบศพถูกยิงตายอีกศพหนึ่งในสภาพนอนคว่ำหน้าโดยในมือยังกำปืนลูกซองห้านัดอยู่ข้างกายพบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สามปลอกรวมทั้งที่บนถนนและรอบตัวรถนั้นเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก และกระสุนปืนอากากระจัดกระจายเกลื่อนทั่วบริเวณจนสามารถเก็บปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ได้ถึง หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ ปลอกและเก็บปลอกกระสุนปืนอากาได้อีก ยี่สิบสาม ปลอกจากการตรวจสอบจึงทราบว่าผู้ที่ถูกยิงถล่มด้วยอาวุธปืนสงครามจนเสียชีวิตทั้งสามศพนั้นบนที่นั่งคนขับคือนายมงคลแซ่เตี่ยวอายุ สามสิบ ปีและศพที่นั่งอยู่เบาะหน้าติดกันคือนายสุภชัยหรือปองคงสมบัติอายุ สามสิบเจ็ด ปีตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบหก ตำบลคลองตะเกลาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราส่วนศพที่นอนตายอยู่ที่โคนต้นมะม่วงและในมือยังกำปืนลูกซองห้านัดคือนายเจษฎานัทถีอายุ สี่สิบสี่ ปีผู้ใหญ่บ้านคนดังแห่งหมู่ สิบหก ตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราสภาพถูกยิงด้วยกระสุนปืน เอ็ม สิบหก และอากาเช่นเดียวกันในเวลาต่อมาพันตำรวจเอกยงยุทธขอนดอกผู้กำกับการสภ.สนามชัยเขตได้สอบปากคำนายบำเพ็ญสิริโภคผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลท่าตะเกียบซึ่งเพิ่งแยกทางกับผู้เสียชีวิตทั้งสามคนโดยนายบำเพ็ญแจ้งว่านายเจษฎาพร้อมนายสุภชัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้พากันเดินทางมาประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอสนามชัยเขตในช่วงเช้าโดยมีนายมงคลแซ่เตียวเป็นคนขับรถให้หลังการประชุมเสร็จนายเจษฎาพร้อมนายสุภชัยได้แยกตัวโดยบอกว่าจะไปหาซื้ออะไรรถไถก่อนกลับบ้านก่อนจะพากันเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวสนามชัยเขตโดยมีนายเจษฎานั่งอยู่เบาะหลังรถก่อนท้ายที่สุดจะถูกคนร้ายตามมาสังหารอย่างโหดเหี้ยมนั่นเองและในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้ตัวพยานซึ่งผ่านมาเห็นเหตุการณ์นาทีมรณะเข้าโดยบังเอิญโดยพยานเล่าว่าขณะที่รถสปอร์ตไรเดอร์ของนายเจษฎาวิ่งมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งขณะนั้นอยู่ห่างจากตัวตลาดสนามชัยเขตไปประมาณ สิบ กิโลเมตรและเป็นทางเปลี่ยวได้มีรถปิกอัพของกลุ่มคนร้ายซึ่งเป็นรถโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์สีเทาดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมีคนร้ายอยู่ในรถห้าคนขับไล่กวดรถของนายเจษฎามาอย่างรวดเร็วจนมาถึงจึงขับแซงประกบและขณะนั้นเองคนร้ายที่ถืออาวุธปืน เอ็ม สิบหก และปืนอากาอยู่ที่กระบะท้ายก็เปิดฉากยิงถล่มใส่รถนายเจษฎาอย่างหูดับตับไหม้นับร้อยนัดจนกระสุนเจาะตัวถังรถและกระจกเขาถูกร่างนายมงคลคนขับและนายสุภชัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่นั่งด้านหน้าจนเสียชีวิตคาที่ทำให้รถเสียหลักตกข้างถนนไปจอดห่างถนนไปราวๆสิบเมตรหลังจากนั้นกลุ่มมือสังหารจึงรีบจอดรถแล้ววิ่งกลับมาที่รถของนายเจษฎาเพื่อจะยิงถล่มซ้ำแต่ขณะนั้นนายเจษฎาซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังรถและยังไม่ถูกคมกระสุนปืนจึงรีบคว้าปืนปราบจลาจลคู่กายที่นำติดรถมาด้วยตลอดกระโดดลงไปที่กำบังตรงต้นมะม่วงซึ่งเป็นต้นมะม่วงขนาดเล็กไม่สามารถจะใช้กำบังร่างกายได้แต่ด้วยความใจเด็ดนายเจษฎากับยืนปักหลักสดกับกลุ่มคนร้ายที่กำลังพากันวิ่งมาที่รถโดยยิงไปที่คนร้ายสามนัดซ้อนและมีคนร้ายล้มคว่ำไปหนึ่งคนก่อนที่มือสังหาร เอ็ม สิบหก และอากาที่เหลืออีกสองคนจะหันปากกระบอกปืนยิงเข้าใส่ร่างนายเจษฎาอย่างหูดับตับไหม้จนทำให้นายเจษฎาไม่มีโอกาสได้ต่อสู้ต้องล้มลงในลักษณะนอนกอดปืนนั่นเอง เมื่อกลุ่มมือปืนทมิฬเห็นว่านายเจษฎาพร้อมพวกเสียชีวิตทั้งหมดแล้วจึงได้ช่วยกันหิ้วปีกคนร้ายที่ถูกยิงความขึ้นรถขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วและจากการสอบสวนถึงเบาะแสสาเหตุของคดีนี้ในเบื้องต้นนั้นพันตำรวจเอกยงยุทธสอบสวนพบว่านายเจษฎานอกจากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านคนดังยังเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างชื่อดังชื่อบริษัทแสงไทยท่าตะเกียบและตามแนวทางการสอบสวนยังพบว่านายเจษฎากำลังจะลงสมัครแข่งขันเลือกตั้งเป็นกำนันตำบลท่าตะเกียบในอีกสองเดือนข้างหน้านอกจากนี้ยังพบว่านายเจษฎานั้นยังเป็นหัวคะแนนคนสำคัญของนายอิทธิสิริรัตยากรสสฉะเชิงเทราพรรคชาติพัฒนาด้วยแต่เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าชนวนเหตุการสังหารนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจมากกว่าเพราะในด้านของการเมืองท้องถิ่นนั้นพบว่านายเจษฎาได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านเป็นอย่างดีเนื่องจากมีความเหมาะสมมากกว่าคนอื่นแต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าจะถูกคู่แข่งส่งทีมสังหารมาขจัดขวากหนามให้พ้นไปก็ได้โดยในการสังหารหมู่สามศพครั้งนี้นั้นเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายมุ่งฆ่านายเจษฎาเพียงคนเดียวแต่อีกสองคนต้องมาเสียชีวิตไปด้วยเพียงเพราะเคราะห์ร้ายนั่งมาในรถคันเดียวกันนั่นเองทางด้านนายอิทธิสิริรัตยากรสสฉะเชิงเทราพรรคชาติพัฒนาเปิดเผยว่านายเจษฎานัทธีเป็นคนช่วยตนในเรื่องการหาเสียงมาโดยตลอดโดยนายเจษฎาเพิ่งได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเพียงเดือนเศษและขณะนี้กำนันคนเก่าก็กำลังจะเกษียณอายุและนายเจษฎาก็ว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นกำนันและสาเหตุการตายนั้นคงไม่น่าจะมาจากเรื่องการเมืองท้องถิ่นเนื่องจากกลุ่มผู้ใหญ่บ้านในอำเภอท่าตะเกียบทุกคนนั้นรู้ดีว่าไม่กล้าลงแข่งถ้านายเจษฎาลงและนายเจษฎาก็ได้รับการยอมรับนับถือเป็นอย่างดีชาวบ้านก็รักใครแต่สาเหตุอาจจะเป็นเหตุจากการที่นายเจษฎานั้นเป็นฐานคะแนนเสียงทางการเมืองให้ตนซึ่งเป็นเรื่องการเมืองระดับชาติเรื่องดังกล่าวตนได้แจ้งให้นายสุวัสดิ์ ลิมปตพัลลภเลขาธิการพรรคทราบแล้ว โดยผลการสืบสวนสอบสวนของทีมงานล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตั้งประเด็นการสังหารโหดครั้งนี้ไว้สี่ประเด็นคือ หนึ่ง เรื่องของการฆ่าล้างแค้นสืบเนื่องมาจากเรื่องเก่าจากตอนที่กำนันเหินกำนันคนดังตำบลคลองตะเกลาอำเภอท่าตะเกียบถูกคนร้ายยิงตายขณะนั้นนายเจษฎาเป็นสารวัตรกำนันที่มีความใกล้ชิดกับกำนันเหินเป็นอย่างมากในเวลาต่อมามีการเลือกตั้งกำนันขึ้นมาแทนที่กำนันเหินผู้ใหญ่น้องลงสมัครและเป็นตัวเก่งจะได้เป็นกำนันแต่ผู้ใหญ่น้องก็ถูกยิงตายระหว่างหาเสียงมีการมองว่านายเจษฎาอาจจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกระทั่งต่อมานายเจษฎาเตรียมตัวจะลงสมัครรับเลือกตั้งกำนันบ้างก็มาถูกกลุ่มมือปืนเด็ดหัวโดยเหตุการณ์ที่ถูกสังหารนี้ก็คล้ายกับเหตุการณ์ที่มีกลุ่มมือปืนดักถล่มผู้ใหญ่น้องโดยครั้งนั้นกลุ่มมือปืนก็ใช้รถยนต์กระบะไล่ยิงถล่มด้วยอาวุธสงครามเหมือนกัน ส่วนประเด็นที่สองนั้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องงานซึ่งการประมูลงานก่อสร้างในพื้นที่นั้นนายเจษฎามักมีการแข่งแย่งกับคู่แข่งอยู่ตลอดเวลาเกือบทุกงานและประเด็นที่และประเด็นที่สามต่อเนื่องมาจากประเด็นที่สองก็คือจากการประมูลงานของนายเจษฎานั้นมีข่าวว่าหลายครั้งมีความขัดแย้งกับคู่ประมูลจนบางครั้งถึงขั้นมีการลงไม้ลงมือกันอย่างรุนแรงส่วนประเด็นสุดท้ายเป็นประเด็นที่สี่อาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งในการเมืองระดับชาติแต่ประเด็นนี้มีความเป็นไปได้น้อยมาก ในวันเดียวกันนั้นเองนายสุชาติตันเจริญสสฉะเชิงเทราพรรคไทยกล่าวแก่ผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับคดีนี้ว่าชนวนสังหารคงไม่ได้มีสาเหตุมาจากการเมืองระดับชาติตามที่สสบางคนกล่าวอ้างตนคิดว่าน่าจะมาจากสาเหตุอื่นทั้งเรื่องขัดผลประโยชน์ด้านการรับเหมาที่เป็นธุรกิจของผู้ตายทั้งเรื่องแย่งชิงตำแหน่งกำนันแต่อย่างไรก็ตามหากให้เวลาเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ตนเชื่อว่าตำรวจจะสามารถสืบหาตัวมือปืนและผู้บงการมาดำเนินคดีได้ถ้าไม่มีนักการเมืองเข้าไปชี้นำให้ประเด็นไขว้เขว โดยนายสุชาติกล่าวว่าในการเลือกตั้งทั่วไปสมัยที่แล้วนายเจษฎาได้ช่วยหาเสียงเป็นหัวคะแนนให้ตนกับนายอิทธิสิริรัตยากรสสพรรคชาติพัฒนาและเมื่อสองวันก่อนตนก็ยังเพิ่งเจอกับนายเจษฎาในงานหล่อพระประธานที่วัดเขาพริกยังพูดคุยกันปกติไม่มีความขัดแย้งใดๆการที่มีบางคนออกมาพูดว่าฆ่ากันเพราะเรื่องการเมืองตนถือว่ามีพฤติการที่น่ารังเกียจเอาผู้ตายมาเป็นเครื่องมือในการหาคะแนนเสียงช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่กองปราบปรามกรุงเทพมหานคร พลตำรวจตรีอัศวินขวัญเมืองผู้บังคับการกองปราบปรามพันตำรวจเอกสุชาติเหมือนแก้วรองผู้บังคับการกองปราบปรามพันตำรวจเอกวรนิตทองมีรองผู้บังคับการกองปราบปรามพันตำรวจเอกทวีสอดส่องผู้กำกับการหนึ่งกองปราบปรามพันตำรวจเอกฉัตรกนกเขียวแสงส่องผู้กำกับการสามกองปราบปรามพันตำรวจเอกการุณจิตภักดีผู้กำกับการสี่กองปราบปรามพันตำรวจเอกวินัยทองสองผู้กำกับการห้ากองปราบปรามพันตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัยผู้กำกับการประจำกองปราบปรามพันตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่นรองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดพันตำรวจโทประยนต์ลาเสือรองผู้กำกับการหนึ่งกองปราบปรามพันตำรวจโทสมภพพงษ์เลิกรองผู้กำกับการห้ากองปราบปรามพันตำรวจตรีภูมิสิทธิ์นาวังสารวัตรแผนกสองกองกำกับการสองกองปราบปรามได้ร่วมแถลงข่าวจับกลุ่มผู้ต้องหาร่วมกันสังหารนายเจษฎากับพวกโดยได้ผู้ต้องหาหกคนประกอบด้วยนายคมสันหรือนายวิมานหรือเล็กเจือพงอายุสามสิบห้าปีนายจอมพลหรือนายอมรหรือเปียพรศรีอายุสามสิบแปดปีนายทองชัดหรือโป้งเหน่งบัวทองอายุสามสิบแปดปีนายฉลองหรือเหลืองจันทุมอายุสามสิบสี่ปีนายไพศาลไม่ทราบนามสกุลและนายสมศักดิ์ไม่ทราบนามสกุล โดยการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามนั้นได้มีการประสานกับพลตำรวจตรีบวรศิริมาจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราพันตำรวจเอกยงยุทธขอนดอกผู้กำกับการสภอสนามชัยเขตและแบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นสี่ชุดโดยชุดที่หนึ่งนำโดยพันตำรวจเอกสุชาติเหมือนแก้วรองผู้บังคับการกองปราบปรามเข้าตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่หมู่หนึ่งตำบลท่าเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองและจับกลุ่มนายคมสันและนายจอมพลขณะหลับอยู่โดยนายคมสันนั้นไหวตัวเตรียมหลบหนีด้วยการกระโดดชาร์จเมียเพื่อจับเป็นตัวประกันแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถพุ่งเข้าชาร์จรวบตัวไว้ได้ทัน ชุดที่สองพันตำรวจเอกทวีสอดส่องผู้กำกับการหนึ่งกองปราบปรามเขาจับกุมตัวนายทองชัดกับนายฉลองได้ในเขตพื้นที่ตำบลเขาชะเมาอำเภอแกลงจังหวัดระยองและชุดที่สามพันตำรวจเอกวินัยทองสองผู้กำกับการห้ากองปราบปรามบุกเข้าจับกุมนายไพศาลและนายสมศักดิ์ส่วนชุดสุดท้ายโดยพันตำรวจเอกวรนิตทองมีรองผู้บังคับการกองปราบปรามได้บุกเข้าจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยจ้างวานคาแต่ยังไม่เปิดเผยชื่อนามสกุลได้ในเขตจังหวัดชลบุรี จากการสอบสวนผู้ต้องหานายคมสารหรือเล็กเจือพงให้การว่าตนได้รับการติดต่อจ้างวานจากนายชัยอนันต์หรือลักษณ์บุญทวีสูงส่งผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้ที่อ้างว่าได้รับการว่าจ้างมาอีกทอดหนึ่งจากนายชาไม่ทราบนามสกุลผู้รับเหมาก่อสร้างที่ประกอบธุรกิจในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรีให้จัดทีมสังหารนายเจษฎานัททีกับพวกนอกจากนี้นายคมสันยังรับสารภาพอีกด้วยว่าเคยตกเป็นผู้ต้องหาร่วมขบวนการสังหารเสี่ยหวดคนดังแห่งบ้านบึงชลบุรีแต่ก็สู้คดีจนหลุดมาได้โดยนายคมสันให้การว่าพวกตนได้รับการว่าจ้างสังหารในวงเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทและนำมาแบ่งกับพรรคพวกอีกหลายคนได้กันคนละไม่กี่หมื่นบาทส่วนชนวนเหตุความตายของผู้ใหญ่เจษฎาในครั้งนี้นั้นนายคมสันหรือเล็กเจือพงให้การว่ามาจากเรื่องของความขัดแย้งแย่งผลประโยชน์การประมูลงานรับเหมาก่อสร้างในพื้นที่ภายหลังการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหกคนเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจสอบประวัติชุดมือสังหารกลุ่มนี้ก็พบว่ามีประวัติโชคโชนในวงการมือสังหารโดยเฉพาะนายคมสันนั้นเคยก่อคดียิงนายสมชายเกษตรธนพันธ์หรือเสี่ยแดงคนดังที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีรวมทั้งยังฆ่านางขวัญใจเนื่องสิริแม่ยายของตัวเองที่จังหวัดมหาสารคามนอกจากนี้ทีมมือพระการกลุ่มนี้ยังมีงานรับจ้างฆ่าอีกหลายคิวที่ยังไม่ทันได้ลงมือทำงานแต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามที่ร่วมกับตำรวจพื้นที่ทลายได้ยกแก๊งเสียก่อน กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel